เรากำลังรอรถ เวโม
อืม
รถแท็กซี่ไร้คนขับนะคะ แต่ตอนนี้เราเรียก
เวโม
แอปพลิเคชัน เวโม แอปเนี่ยมันจะเป็นตัวผู้ร่างแอปมาแอปเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดหมดอะ ว่าถึงกี่นาทีราคาเท่าไหร่ ถ้าเราไม่มีแอปที่ แอปเนี่ยมันจะมีได้ต่อเมื่อ เราต้องเป็นคนที่มีเบอร์ของอเมริกา เป็นโรมมิ่งมาไม่ได้ เพราะว่าแอปมันต้องผูกกับเบอร์โทรอย่างจริงจังเนาะผูกบัตรเครดิต
อันนี้เหลือกี่นาทีคุณแม่
แล้วก็ เหลืออีก 4 นาที แล้วก็ที่สำคัญคือแอปเขาเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่ารถมาถึงขอให้เปิดประตู คือเราจะแบบใครมาจอดรถมาจอดแล้วใครจะขึ้นไม่ได้ต้องนอกจากมีแอป มันก็จะมีการ control ต่างๆ ผ่านแอปหมดเลยเนาะแล้วก็ ในนี้มันก็จะบอกว่ารถอยู่ตรงไหนแล้วให้รอตรงไหนมีจุด pick up ยังไง แล้วแอปตัวนี้นอกจากตัดเงิน นอกจาก control เปิดประตูแล้วเนี่ยยัง control เพลง control lighting control everything ในรถเหมือนเราเป็นเจ้าของรถอะแต่รถไม่มีคนขับ แต่ละคนเขาชอบมาทำคอนเทนต์แล้ว คนก็จะขึ้นเวโมเยอะ เพราะว่าเวโมไม่ต้องติป
แล้วก็ถ้าเป็น introvert ก็ไม่ต้องคุยกับคนขับ
ไม่เหมือน ไม่ต้องคุยคนขับ ไม่ต้องมา
สมมติเราพูดอังกฤษไม่ได้ก็ไม่ต้องไป worry
ไม่ต้องไปสนใจคนขับ เพราะว่าคนขับไม่มี ไม่ต้องมาสนใจคนขับปากเหม็น คนขับสูบบุหรี่ไม่ต้องสนใจคนขับพานอกทาง เพราะระบบมันจะบอกหมด
ปึ๊บ
แล้วก็ไม่ต้องติป ไม่เหมือน
อูเบอร์
เรานั่ง Uber หรือนั่งแท็กซี่ทั่วไปต้องมีทิป
นะ
แล้วรถเนี่ยมันขับแบบนุ่มนะเธอ เวลามันเจอไฟแดง มันเจอรถปาด หรือมันเจอเทคโนโลยีอะไร มันเจออะไรตัดหน้า มัน smooth นะจ๊ะ มันไม่ได้แบบว่าหูหัวทิ่มอ่ะ เดี๋ยวลองดู
จริงๆตอนเนี้ยมันมีแค่ที่สองเมืองใช่ไหม
มีแค่ซานฟรานแล้วก็มีแค่ LA เท่านั้น
อ๋อนิวยอร์กยัง
แต่ว่าคนใช้เยอะมีหลายคัน ไม่ใช่แบบมีไม่ค่อยมีหลายสิบคัน แล้วรถ
หลายสิบ
มีเป็นร้อย
เป็นร้อยเลย
ขับเป็นร้อยเหรอ อีก 2 นาที
อีกแบบเพราะว่า
2 minute
อีกแบบหนึ่งมันจะพัฒนาอยู่
2 นาที pick up ตื่นเต้น
นี่ไงอยู่ตรงนู้นหรอก
กำลังมาแล้ว จากัวเป็นจากัวเอาไปโม
โอเคโอเค
อันล็อก
อ๋อ อ่ะน้องปุณเข้าไปก่อนพี่จะนั่งตรงกลาง เออเราก็ไม่รู้
โอ้ มีข้างหลังรอดแล้ว แต่มีกระดาษทิชชู่อยู่ในนี้
มันรอเราอยู่
ต้องคาดเข็มขัดทุกคนนะคะ ไม่คาดเข็มขัดนางไม่ยอมว่ะ เสร็จแล้วเนี่ยค่ะระบบ
กด start right
Start Ride Start นี่เราจะกดแล้วนะคะ
พี่ปูเสียบยัง
ปึ้ง เสร็จแล้ว
Heading to Mesa Thai
นี่มันบอกเลยว่ามันจะพาเราไปที่เมษาไทยคูซีนนะคะ
เมษายนซี 18 นาทีถึง
ใช้เวลาขับรถ 18 นาที เดี๋ยวให้เธอดู ตัวนี้ก่อน นี่เธอมหัศจรรย์ปะ เธอ เห็นปะ เธอ นางขับเองวู้ เอาโถเอาโถเอาซีเอาซีเอาซี เอาซีซิ่งมาก สุดๆ นี่คือรถแท็กซี่ไร้คนขับนะคะ วันนี้เรามาสี่คน สี่คนที่เรามา ถ้าเรานั่งรถเมล์สองต่อ มันก็จะประมาณสัก 15 เหรียญ แต่เรานั่งอันนี้ 22 เหรียญแพงกว่า 7 เหรียญก็ถือว่าคุ้ม แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่า มันสะดวกอะ่ะ มันไม่ได้แพง คือถ้ามาสี่คนอ่ะมันคุ้ม แล้วราคาของเวโมจะเท่าๆกับ
เราไม่รู้สึก
Uber เท่าๆกับแท็กซี่นะ ก็คือขับโดยที่ไม่มีคนขับอ่ะ เก่งเวอร์ แล้วเราสามารถเลือกเพลงได้ด้วยนะ
แต่ติดลิขสิทธิ์
เราเลือกเพลงได้เลยว่าอยากเพลงอะไร ในหน้าจอเขาก็จะบอกเห็นไหม
British
อีก12นาอีก16นาทีถึงนะคะ
โอ้ยดูมันเป๊ะมากเลย
สุดๆ
รถผ่านกี่คันมันนับได้หมดเลย
เนี่ยเธอดูเทคโนโลยีของมันคือตัวนี้ เธอดู เห็นไหมเทคโนโลยีของมันก็คือตัวเนี่ย เงาสีฟ้าฟ้ารถที่มันขับเนี่ย
คนด้วยคนด้วยคนด้วย
มันจับหมดเลยเนี่ยคนเดินเห็นไหมคนเดินมันก็จะจับว่ามีคนเดินนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือเทคโนโลยีในการที่เอากล้องติดรอบรถ
เออ เลิศ
เพื่อที่จะคำนวณแล้วก็วางแผนในการขับเคลื่อน แล้วก็ดูไฟแดงด้วย
เร็วจัง เอาเขาอุตส่าห์ใช้รถจากัวรถสปอร์ตนี่มีบอกอุณหภูมิข้างนอก
ไปทาง
ใช่เขาต้องคำนวณเพื่อให้หนีรถติดหนีรถเยอะอะไรประมาณเนี้ย
เขา ไม่ชอบขับในที่ที่รถเยอะมากๆมันก็เสี่ยง
อื มใช่
วู้
แต่อันนี้เขาจะรู้ไหมว่าบางทีคนมันจะเดินตัดหน้าหมาหรืออะไร
เพลินเพลินเพลิน เพลิน
รู้ไง
วิวสวยมากเจอเวโมกำลังจะพาเราไปใกล้ถึงแล้วนะคะ อีก 12 นาที ขับเพลินมากนุ่มมากนุ่มกว่าตีนคนขับเอางี้ดีกว่า แล้วก็มีระเบียบวินัยมาก ถึงทางแยกทางร่วมก็คือหยุดจริงอะไรจริงนะคะ แล้วมันขับ smooth มากนะคะ แต่ว่าโอเคละว่ามันก็เป็นการทดสอบนะอีกหน่อยเขาก็อาจจะต้องมีเทคโนโลยีในการคิดค้นเพิ่มเข้ามาอีก มันก็ทำให้ มันดีอย่างหนึ่งเนาะมันก็เสียเฉพาะค่ารถ แล้วก็คิดเทคโนโลยีออกมา ค่าแรงมนุษย์ไม่มี การทำงานกับคอมพิวเตอร์มันก็เป๊ะ ไม่มีคำว่า emotional ไม่ต้องทะเลาะกับเมียแล้วมาลงกับผู้โดยสาร ไม่ต้องสูบบุหรี่ ไม่ต้องคุยการเมือง ไม่ต้องมาคุยเรื่องนู้นนี้ บางคนแอบตด คนขับแอบตด คนนั่งก็เหม็นอย่างเงี้ยก็ไม่ต้อง ฉันเคยนะนั่งแท็กซี่มันตดน่ะ
พูดอังกฤษไม่ได้ก็ต้องไม่พยายามคุยกับคนขับ
เนี่ย แล้วเนี่ยคืออันนี้ดีมาก คือดีแบบ เซอร์ไพรส์เลยอะตอนแรกคิดว่าราคามันจะโหด ปรากฏมันแพงกว่า Uber นิดเดียวก็คุ้ม โอเค
ไม่แล้ว Uber มันต้องใส่ทิปด้วยซึ่งถ้าวัดกันมันก็พอกันนั่นแหละ
ถ้า Uber ต้องใส่ทิปก็คือเท่ากันเนาะ จะถึงแล้วค่ะ จะถึงแล้วร้านเมษา เป็นประสบการณ์ที่สนุกเธอ
ใช่
หมายถึงว่าเวลาแบบถึงอะไร
แล้วก็ มัน
มันก็ดีเลยนิดหน่อยใน Google Map อ่ะ
ต้องให้อ่ะเพราะว่าคนคิดเขาเก่งอ่ะต้องให้นะ ให้ค่าเทคโนโลยีให้ค่าคิดแล้วก็ทำดีทำดี
แต่ ถือว่าอเมริกาเขารถมาเยอะ
แล้วรถเขาสะอาดสะอ้านนะไม่มีกลิ่นเลยอะเธอ
ขับได้ไงเพราะว่าเขามีโค้ง
อย่างเงี้ยสมมุติเราลืมของมันก็โอเค
เขามีรถ
ถูกไหมรู้ว่าใครลืมแล้วมันถ้าลืมของมันรถมันไม่ออกด้วยใช่ไหม
ต้องเอาเวส
รู้สึก
ไม่รู้ดิไม่เคยลืม
เราไม่เคยลืมแต่ได้ข่าวว่ารถลืมของรถมันไม่ไปนะ มันเหมือนดู ข้างในก็มีกล้องด้วย สนุกมากอีก4 ทีถึงกับอีก4 นาทีเท่านั้น ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวเราดูซิว่าถึงแล้วมันจะว่ายังไง เสียงเพราะด้วยนะ ผู้หญิงที่ไว้เสียงภาค
AI
AI เหรอ
ใช่เดี๋ยวมันพัฒนาขนาดนี้แล้ว
เอาเหรอไม่ใช่เสียงจริงเหรอ เสียง AI เหรอ
ใช่
ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะเธอคิดดูสิขนาดมันแบบว่า จอดสนิทนู่นนะ อยู่ข้างหน้านู่น เมษา Thai Cuisine Open เขาบอกร้านนี้ลิซ่ามากิน อ่ะเดี๋ยวลองดูสิ โอ้โอ้โอ้ยมึงเลี้ยวโอ้มึงเลี้ยวมึงเลี้ยวมึงเลี้ยวโหดมากมึงเลี้ยวโหดมาก
ไม่ไม่ยัง
เขาต้องเข้าไปจอดข้างในใช่ไหม
จอดนี่แหละ
You're here.
You're here นะ
อ๋อ
อ๋อใช่จะตรงนี้
โอเค
You're here You're here ตรงนี้นะคะ โอเค ไปแล้วนะ
โอเคจ้าคุณเวโมนะ
บ๊ายบายนะ
เก่ง
ทำดี
เธอ
มาก
เกินไปดี มาก
thank you เวโม
thank you จ้า
Thank you Waymo
อย่าลืมอะไร
ห้ามลืม เนี่ยเธอมันจะมี ดาวเทียม มันจะมี AI มันจะมีโอ้โหเห็นไหม อีข้างบนเนี่ย กล้องทั้งคันมันจะเห็นกล้องไหมไอ้วงกลมข้างบนเนี่ย กล้องทั้งนั้นเลยอ่ะ
แล้ว
นะ
ก็จะพับเก็บเข้าไป
นี่ประตูเก็บฟลุส เวโมก็ไป แท็กซี่ไร้คนขับ